สวัสดีครับทุกคน โอ้โห เละเลยครับ อยู่กับผมโก้นะครับ Trihub รถซิ่งครับ วันนี้เราไม่ได้มาคุยกันเรื่องรถซิ่งนะครับผม แต่ว่าวันนี้เรามาดูกันนะครับ กระแสจักรยานนะครับ ขี่ท่องเที่ยววันนี้ก็คือจักรยาน gravel นะครับ ที่เราจะไปไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวเส้นทางที่เป็นอุปสรรคเลยครับ อันนั้นก็คือ Cinelli Zydeco ครับ เป็นรถ gravel ครับ เนี่ยเป็นดีไซน์ gravel อันนี้เป็นรถอลูนะครับ นะฮะ ก็คันนี้จุดเด่นเลยครับก็คือทำความเร็วได้ขี่ในเมืองก็ดีนะครับ ฝาท่องฝาท่อนะครับ ก็ไม่น่าเป็นห่วงครับ เพราะว่าคันนี้มาด้วยล้อ เจ็ดร้อย ซี ครับ ขนาดยางนะครับ เจ็ดร้อยคูณสี่สิบ นะครับ หรือถ้าเทียบกับ ยี่สิบเก้า นิ้วก็เป็น เจ็ดร้อยคูณหนึ่งจุดห้า ซึ่งยางปกติเสือหมอบทั่วไปเราใช้เบอร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด กันครับ แต่อันนี้เป็น สี่สิบ เลย ก็ยางจะเป็นลายดอกขี่สบายครับ ท่องเที่ยวได้ครับสำหรับคันนี้นะครับ โดยปกติแล้วครับ ชุดเกียร์ก็จะเป็นพวกเป็นรถ gravel เนาะเป็นจานเล็กๆ เบอร์ สี่สิบแปด สี่สิบหก อะไรอย่างนี้นะครับ แต่คันนี้ใส่เป็นจาน ห้าสิบ สามสิบสี่ เป็นเซ็ต compact ครับ และชุดเกียร์เป็น Dura-Ace สายครับ ก็เน้นขี่ในเมืองครับ เฟือง สามสิบสอง ครับ เบรกเป็นดิสเบรกน้ำมันนะครับผม คันนี้ก็จะเน้นการใช้งานเป็นหลักครับ ก็โดยทั่วไปครับ คันนี้ขี่ท่องเที่ยวสนุกมากครับ ก็ไปไหนมาไหนสบายครับเนี่ย อย่างในพื้นที่ที่เราถ่ายกันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในสวนแปลงผักนะ เราก็ขี่เล่นกันได้สบายครับ ไม่ต้องกลัวล้มกลัวคว่ำนะครับ เพราะยางใหญ่ บางทีเจอดินเจอทรายก็ไปได้นะครับ เดี๋ยวดูรวมๆกันครับ คันนี้เป็นรถประกอบครับ มีแต่ frame set มาครับ เรามาดูกันใกล้ๆครับว่ามีอะไรบ้างครับ อันดับแรกครับ มีแฮนด์ stem สีขาวครับ เป็น Cinelli เหมือนกันนะฮะ อันนี้ข้างบนใส่เบนโตะได้ด้วยนะทุกคน เบนโตะก็คือใส่นี่ อันนี้ผมใส่อันนี้ไว้ที่ปลดล็อกล้อนะครับ หรือใครจะใส่กุญแจรถใส่ของกินใส่ตังเศษก็ได้นะตรงนี้นะใช้งานง่ายครับ รถเป็นอลูนะฮะ หลักอานเป็น Cinelli อลูครับ สีขาวเบาะก็นี่นะครับ เหมือนเบาะหมอบทั่วไปครับ เน้นสบายนั่งได้ครับ ส่วนล้อก็ล้อเป็นล้ออลูครับ นี่ใช้เป็นล้ออลู ขี่ท่องเที่ยวสบายครับ ไม่ต้องกลัวพังนะนะครับ ก็ อย่างที่บอกครับ กระแสของการท่องเที่ยวตอนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะมาแรงนะฮะ ขี่ท่องเที่ยวในเมืองขี่เล่น ขี่ไปทั่วนะครับ ไปไหนก็ได้นะรถ gravel ค่อนข้างจะตอบโจทย์ครับสำหรับคนที่ยังไม่อ่าไม่อยากซื้อ mountain bike หรือว่า mountain bike ขี่ช้าไปนะครับ รถ gravel นี่ค่อนข้างตอบโจทย์ครับ ด้วยน้ำหนักตัวนะครับ ก็ถ้าคนขี่รถไตรรถเสือภูเขาอยู่แล้วอ่ะ อันเนี้ยก็จะอยู่ระหว่างกลางครับ ตัวเนี้ยจะอยู่ประมาณเก้าโลห้านะถึงสิบโลนะฮะ ก็ถือว่าไม่หนักนะสำหรับรถอย่างนี้ครับ ใส่กระติกน้ำสองใบขี่เที่ยวนะ โอเคเลยนะครับ ก็ ใครที่ชอบชื่นชอบในการท่องเที่ยวกับการปั่นจักรยานนะครับ หรือขี่ต่างจังหวัดใดๆเนี่ย คันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะ โดยส่วนตัวผมเองผมชอบมากเลยนะว่าแบบ มันใช้ได้ทุกวันครับ จะขี่อย่างอยู่ที่ทำงานเนี่ยขี่ไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรถือของได้ครับไม่ต้องกลัวรถตกฝาท่อนะ หรือว่า แบบ control ง่ายขี่ง่ายสบายสบายครับ เป็นองศาที่มันไม่ไม่แบบไม่ซิ่งมาก ไม่ทำให้เราเมื่อยจนเกินไปนะครับ ใช้งานได้ทุกวันจริงๆครับ แล้วก็ พี่ๆท่านไหนที่ยังสนใจจะปรับแต่งรถ service จักรยานหรือ modify รถทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวเราก็ทำนะครับผม หรือใครที่ต้องการที่จะขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการประกอบจักรยานใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับผมก็ติดต่อกับพวกเราได้เลยนะครับผม แล้วสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย